สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้องทางเมืองไทย FC ทุกคนที่ว่าทางเก่าและใหม่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวพิมนะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของคุณพิม กับการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทยทุกคน มื้อนี้เป็นงานที่สง่างาม สูงส่ง เป็นเกียรติมากๆ และก็เป็นเกียรติมากๆ สำหรับบ่าวพิมที่ว่าจะได้นำเสนอคลิปต่อไปนี้ และก็พิธีต่อไปนี้ให้หลายๆ คนได้รับรู้ เพราะว่าบ่าวพิมก็ขอเป็นช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งในการนำเสนอ และก็เผยแผ่โปรโมทเมืองไทย เพื่อจะก้าวไปสู่สายตาของใครหลายๆ คนนั่นเองทุกคนนะ มื้อนี้ทุกคน อันนี้คืองานที่บ่าวพิมได้ไปเห็นมาแล้ว ว่าใกล้จะจัดกันแล้วนะทุกคน ใช่ไหม เพราะว่าคลิปนี้ทุกคนก็คือเป็นงานพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะทุกคน เป็นการฝึกซ้อมใหญ่ แล้วก็เป็นการใส่ชุดเต็มชุดของทหารรักษาพระองค์นั่นเองทุกคน ถ้าว่าคลิปนี้บ่าวพิมต้องขอบอกไว้ก่อนต้นคลิปเลยทุกคน ถ้าพิมพูดอะไรผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าพิมก็ยังหลายคำศัพท์ที่บ่าวพิมยังบ่จำนะ เกี่ยวกับคำศัพท์ของทางการนี่นะทุกคน เกี่ยวกับเมืองไทยนี่แหละ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปกันเลยว่าคลิปมื้อนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆ ทุกคน แล้วก็สง่างามยิ่งใหญ่สูงส่งจริงๆ เป็นเกียรติมากๆ ที่บ่าวพิมได้ทำคลิปนี้ไป นี่คือการซ้อมครั้งใหญ่ทุกคน หรือว่าครั้งแรกในการใส่ชุดเต็มยศของเหล่าทหารอารักขา หรือว่าทหารรักษาพระองค์นะ บ่าวพิมขอใช้คำที่บ่าวพิมพอรู้นะทุกคน เพราะว่าพิมก็พยายามไปเสิร์ช เชื่อบ่ ตอนนี้บ่าวพิมก็ยังเบิ่งมือถืออยู่ เบิ่งข้อมูลอยู่ทุกคน กลัวว่าจะพูดผิด แต่ว่ายังไงบ่าวพิมก็ต้องขอเกริ่นไว้ล่วงหน้าก่อนว่าถ้าว่าพูดผิดขอโทษขออภัยหลายทุกคน พยายามแบบเป็นรีแอคชั่นหลายกว่านะ ในนามที่บ่าวพิมก็บ่เคยเห็นการซ้อมแบบนี้ หรือว่าเบื้องหลังของการฝึกซ้อมนะทุกคน เป็นขบวนที่ว่าใหญ่มากๆ ทุกคน แต่ว่าชุดที่ว่าเพิ่นใส่ซ้อมนี่นะทุกคน โอ้โห เป็นชุดที่ว่าอลังการหลาย แล้วก็เป็นชุดที่ว่าสง่างามสุดๆ เลยนะ กับขบวนการซ้อมแต่ละขบวนที่ว่าเคลื่อนมา นี่ทุกคน ชุดสีเหลืองนี่ก็ เขาจะเริ่มมีครูฝึกใช่ไหมทุกคน ที่ว่าเขาเรียกกัน ครูฝึก ก่อนหน้าจะเริ่มนะ พี่ๆ ทหารก็ได้มาสอนหลายๆ อย่าง มาช่วยใส่เสื้อผ้าสวยๆ ชุดสวยๆ ให้นะ ก่อนการจะไปฝึกซ้อมในสถานที่ที่ว่าได้จัดเตรียมขึ้นเพื่อฝึกซ้อมใหญ่ ทุกคน แล้วบ่าวพิมก็ต้องได้ถามคือเก่า <laughs> เพราะว่าพิมก็บ่ฮู้เรื่องของชุดแต่ละสีของอัน พี่ๆทุกคนที่ว่าเขาใส่นี่นะทุกคน มีสีเหลือง สีแดง สีขຽວ แล้วก็สีม่วง ประมาณนี้แหละ มีหลายสีมากทุกคน บ่าวพิมก็บ่ฮู้ว่าแต่ละชุดนี้ความหมายนี่คือยังไงบ้าง เป็นอะไรกันบ้างนะทุกคน เพราะว่าการฝึกนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเลยทุกคน ก่อนจะได้แต่ละท่า แต่ละท่วงท่าก็มีแบบมีดหล่น มีแบบของหล่นนั่นแหละนะ ตามที่ทุกคนเห็นเมื่อคลิปเมื่อกี้นี่ การฝึกซ้อมนี่ก็เต็มไปโดยเสียงที่แบบฟังแล้วรู้สึกเหมือนกับสะกดจิตนะทุกคน เสียง เดี๋ยวบ่าวพิมจะเปิดเสียงให้ทุกคนได้ฟังเบื้องหลังของการซ้อมขบวนใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนนะ พร้อมเพรียงกันแบบทุกท่าทุกอย่าง ถ้าว่ามีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยนี่ต้องได้เอาให้ชัดเจนนี่ทุกคน เสียง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลย เป็นสຽງທີ່ແບບມີພະລະກຳລັງ ຊົງພະລັງມາກໆນະທຸກຄົນ. ເວລາເຮົາຟັງແລ້ວ ບ່າວພິມກໍຮູ້ສຶກເລີຍວ່າ ວ້າວ ຄວາມເຂັ້ມແຂງ ຄວາມອຶດ ຄວາມທົນຂອງເຫຼົ່າພີ່ໆທຸກຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າຂະບວນຝຶກຊ້ອມຂອງອັນນ່າ ທະຫານຮັກສາພະອົງໃຊ່ໄໝທຸກຄົນ ທີ່ວ່າລຽກກັນນະ. ເຊິ່ງວ່າກອງພັນທະຫານມະຫາດເລັກ ມັນມີຫຼາຍກອງໃຊ່ໄໝທຸກຄົນ ເພາະວ່າບ່າວພິມໄດ້ເອົາມານີ້ກໍລວມກັນໝົດເລີຍ ແຕ່ບ່າວພິມກໍບໍ່ຮູ້ວ່ານີ້ຄືມາຈາກທີ່ໄຫນບ້າງນະ ມາຈາກທະຫານກອງພັນອະໄລບ້າງນະ. ແຕ່ວ່າຢາກມາທຳຣີແອັກຊັນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນະ ວ່າຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ວ່າບ່າວພິມກໍໄດ້ເຫັນຄັ້ງແລກຈະເປັນແບບໃດ ພ້ອມກັບຢາກຈະເຜີຍແຜ່ຄລິບວິດີໂອແບບນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງກັບການຝຶກຊ້ອມໃຫຍ່ເບື້ອງຫຼັງນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ. ຂະບວນທີ່ວ່າໃຫຍ່ມາກນະ ສວຍງາມ. ເຊິ່ງວ່າງານນີ້ກໍເປັນງານເນື່ອງໃນໂອກາດພະລາຊະພິທີມະຫາມົງຄົນສະເຫຼີມພະຊົນມະພັນສາພະບາດສົມເດັດພະເຈົ້າຢູ່ຫົວ ໃຊ່ໄໝທຸກຄົນ? ກໍຄືວ່າໃກ້ຈະຈັດຂຶ້ນໃນໄວໆນີ້ແມ່ນບໍ່? ປະມານກາງເດືອນນີ້ບໍທຸກຄົນ ໃຊ່ໄໝ? ເປັນຂະບວນທີ່ວ່າຟັງແລ້ວຮູ້ສຶກແບບຫ້າວຫັນນະທຸກຄົນ ເຂັ້ມແຂງມາກໆເລີຍ. ສຽງສັ່ງການຕະຫຼອດເວລານີ້ກະເຮັດໃຫ້ຮູ້ເລີຍວ່າ ວ້າວ ທະຫານແຕ່ລະນາຍນີ້ຕ້ອງອົດທົນມາກໆນະທຸກຄົນ ຄວາມອົດທົນສູງມາກໆ. ນີ້ ເບິ່ງແຕ່ບາດກ້າວຂອງການຍ່າງເລີຍ ຄົນພ້ອມພຽງກັນຊະເຫຼືອເກີນ ພ້ອມກັບມື ປະສາດທຸກສ່ວນນີ້ຖືວ່າແຍກຢ່າງຊັດເຈນ ເກັ່ງສຸດໆເລີຍທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຫຼາຍໆເລື່ອງເລີຍ ມື້ນີ້ກໍເບິ່ງກັນແບບຍາວໆເລີຍກັບຄລິບທີ່ບ່າວພິມໄດ້ລວບລວມມາໃຫ້ເບິ່ງ ກັບເບື້ອງຫຼັງການຝຶກຊ້ອມ ແລ້ວກະຫຼາຍໆຢ່າງນະ. ນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງຈະມີແບບເບື້ອງຫຼັງຂອງຫຍັງເກາະ ທະຫານມ້າບໍ ໃຊ່ໄໝທຸກຄົນ ທີ່ວ່າທຸກຄົນຮູ້ຈັກນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າພິມກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອທີ່ວ່າເປັນຄລິບເບື້ອງຫຼັງແບບນີ້ນະ.
ถ้าว่าผู้ใดจะได้ไปหยังก็ไปร่วมขบวนนี่ก็ คอมเมนต์บอกบ่าวพิมก็ได้ทุกคน บ่ฮู้ว่าเขาเปิดให้แบบประชาชนพี่น้องชาวไทยเข้าชมหรือบ่ทุกคน งานแบบนี้นะ เพราะว่าพิมก็ หาก็มาทำคลิปเป็นคลิปแรก แล้วก็หาก็เพิ่งรู้จักนี่แหละทุกคน ที่ว่ามี พิธีแบบนี้นะ ในการฝึกซ้อมก่อนจะ ได้ท่วงท่าความพร้อมทุกอย่าง เชื่อบ่ทุกคน คลิปที่บ่าวพิมเอามาให้เบิ่งนี่นะ ในคลิปเขาบอกว่าซ้อมมาแล้ว 6 เดือนกว่าๆแล้ว จะเข้า 7 เดือนแล้วนะ พี่ๆทหารที่ว่าเขามีการฝึกซ้อมแต่ละหน่วย แต่ละหน่วย แต่ละทีมนะ ที่ว่าเข้ามารวมกันแล้วซ้อม เขาบอกในคลิปว่าซ้อมมาแล้ว 6 เดือนกว่าๆ ใกล้จะถึงวันจริงกันแล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็บ่าวพิมก็รวบรวมมาให้เบิ่งคลิปเป็นคลิปล่าสุดเลยทุกคน หาก็ลงไปเมื่อวานนี้ หาก็ 23 24 ชั่วโมงนี่แหละ กับคลิปที่ทุกคนได้เห็นนี่ทุกคน ยิ่งใหญ่มากๆนะ สวยงาม จะมีชุดสีฟ้า ชุดสีดำ แล้วก็ชุดสีแดง มีชุดสีชมพูด้วยนะทุกคน ที่บ่าวพิมสังเกตเห็น นี่ทหารม้าทุกคน ทหารม้านี่เขาเรียกว่าทหารอะไร ทหารรักษาพระองค์ใช่ไหม ว้าว เป็นขบวนที่ว่าเดินพร้อมเพรียงกันสุดๆเลย งานนี้นี่จะจัดขึ้นทุกปีเลยแม่นบ่ทุกคน พิธีสำคัญแบบนี้ของพี่น้องชาวไทยนะ บ่าวพิมว่าเป็น พิธีที่ว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่สุดๆเลย แล้วก็เป็นความงดงาม สง่างาม ทุกท่วงท่าที่ทุกคนได้เห็นนำบ่าวพิมนี่แหละนะ มาทุกคน มาชุดสีดำนะ ชุดสีดำนี่คือชุดของ หน่วยทหารอะไรครับทุกคน ว้าว นี่คือการฝึกซ้อมที่แบบเบิ่งแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นนะทุกคน ถ้าว่าวันจริงนี่บ่าวพิมว่าพี่น้องชาวไทย ถ้าว่าได้ไปชมนี่คงจะเต็มขอบสนามกันเลยนะ บ่าวพิมว่าคลิปนี้แม่น อันมื้อวันจริงนี่แม่น วัน เขาจะเริ่มอยู่ที่สนามหลวงใช่ไหมทุกคน สนามหลวง ในวันจริง ก็จะมีแบบพี่ทหารคอยคุมอยู่ด้านข้างตลอดนะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ เหมือนกับ บ่ฮู้ว่ามีทหารผู้หญิงหรือบ่ทุกคน ว้าว พร้อมกันมากนะทุกคน โอ้โห นี่ทุกคน ซ้อมจนแบบรองเท้าขาดกันเลยนะ ความทุ่มเทของ เหล่าพี่ๆทหารแต่ละคน รองเท้าขาดซอดกันเลยทุกคน โอ้ แต่ละท่าในการ ซ้อมในการเดินนี่ก็แบบมันมีหลายท่วงท่านะทุกคน สังเกตได้เลยว่าการย่างการเดินนี่แบบ มีหลายแบบ คงจะแบบมีความหมายไปคนละอย่างนะ ตามที่บ่าวพิมเบิ่งทุกคน มีทหารพี่ๆที่ว่าใส่ชุดสีชมพู หมวกสีชมพู ซึ่งว่าก่อนหน้านั้นก็มีพี่ทหารคนหนึ่งที่ว่าโด่งดังมากๆทุกคน อยู่ในโซเชียลมีเดีย ช่วงที่ว่าแห่เรือ ขบวนเรือพระที่นั่งนะ ที่ว่าเพิ่นได้เป็นถึงหม่อมบ่ทุกคน ที่ว่าอารักขาพระองค์นะ โด่งดังมากๆ คลิปนั้นก็เขาได้เฮ็ดหน้าที่อย่างสมเกียรติในการรักษาพระองค์ และนี่ก็เป็นอีกตื่มหลายๆคน หลายๆ บ่าวพิมว่าแม่นฮอดพันพุ้นบ่ทุกคน ที่ว่าร่วมกันทั้งหมดนะ ที่ว่ามาร่วมพิธีสำคัญในครั้งนี้ของเมืองไทยนะ ของพี่น้องชาวไทยที่ว่าจะเกิดขึ้น แล้วก็มีหลายคนมากๆที่ว่าใส่ชุดแต่ละสีแต่ละขบวนนี่ทุกคน สวยมากนะ เวลาเดินสลับกันไปมาทุกคน เป็นภาพที่ว่าบ่าวพิมว่าหลายคนนี่เคยเห็นมาแล้วหรือบ่ทุกคน เบื้องหลังของการซ้อม อันนี้คือเบื้องหลังของการซ้อมนะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เต็มชุดเต็มยศกันเลย ก็นี่แหละทุกคน บ่าวพิมก็พยายามหาแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยเพื่อจะนำเสนอนะ เพื่อสู่สายตาชาวโลกเลยแหละ เพราะว่าพิมก็เชื่อว่ามีชาวต่างชาติได้เบิ่งคลิปของบ่าวพิมแด่นะ กับการนำเสนอแบบนี้ นี่ทุกคน ทหารม้าก็ โอ้โห ชุดแบบเต็มยศเลยนะ ทั้งม้าทั้งคนกันเลย นี่ อันนี้ก็ซ้อมอยู่ในร่มนะ ความพร้อมเพรียงกันทุกคน สังเกตว่ามือกับขานี่ โอ้โห แยกประสาทได้สุดยอดมากๆทุกคน แล้วก็ความนิ่ง ความนิ่ง พร้อมกันสุดๆเลยนะ นี่คือสิ่งที่บ่าวพิมอยากจะนำเสนอทุกคน อยากให้ทุกคนได้เข้ามาเบิ่งหลายๆนะ ถ้าว่าผู้ใดชอบก็อย่าลืมทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อก้าวไปสู่ 70,000 ซับ ว้าว เท่มากทุกคน ขบวนที่ว่าเดินกันยาวๆ แต่ว่าความพร้อมนี่แบบพร้อมกันสุดๆเลยนะ พร้อมกันสุดๆ ว้าว มาทุกคนไปกันต่อ นี่ มาที่สนามกันอีกครั้งหนึ่งทุกคน อันนี้ก็เป็นสนามที่ว่าค่อนข้างใหญ่กันเลย เขาบอกว่าเป็นสนามซ้อมบ่ทุกคน จะมีแบบทหารที่ว่าใส่ชุดสีแดงนะ ทหารรักษาพระองค์ใช่ไหมทุกคน หรือว่าอารักขาบ่ บ่าวพิมบ่ฮู้ว่าแม่นทำงานเหมือนกันหรือไม่นะทุกคน แบบทหารรักษาพระองค์กับทหารอารักขาประมาณนี้นะ ว้าว พร้อมกันมากๆทุกคน สวยมากนะคลิปนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีหลายคลิปทุกคน เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งอีกตื่มสองคลิปปิดท้ายกันว่าจะเป็นแบบใดนะ กับสิ่งที่บ่าวพิมจัดมาให้มื้อนี้ นี่ทุกคน หลายมุมหลายภาพ คือทุงที่ว่าเห็นอยู่ด้านข้างนะ ทุงที่ว่าเห็นอยู่ด้านข้างที่ว่าเขาจะมีทุงสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีหยัง สีน้ำเงินบ่ทุกคน ก็คือจะมีความหมายของแต่ละจุดไปเลย ตามที่บ่าวพิมได้ฟังบทสัมภาษณ์บทหนึ่งมา แต่ว่าความหมายนี่ยาว บ่าวพิมก็จำบ่ได้คือเก่า <laughs> เพราะเป็นความหมายที่ว่ายาวหลาย แต่ว่าพี่น้องชาวไทยหลายคนก็อาจจะฮู้หมดแล้วแหละนะ เกี่ยวกับความหมายของทุงแต่ละสีที่ว่าปักไว้ตามข้างที่ว่ามีทหารหลายๆนายเดินขบวนมานี่แหละทุกคน ว้าว สวยมากๆทุกคน เป็นสิ่งที่ว่าหลายๆคนได้เห็น ทั่วโลกได้เห็นนี่ บ่าวพิมว่าเดี๋ยวมื้อวันจริงนี่มีสื่อต่างประเทศมารับชม มาถ่ายทอดสดแน่นอนนะทุกคน บ่าวพิมมั่นใจโลด คือกับเรือพระที่นั่งที่ว่ามีการจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ไปที่ผ่านมาช่วงสัปดาห์ที่แล้วนี่นะทุกคน ก็ถือว่ามี เขาเอิ้นสำนักข่าวดังจากต่างประเทศนะ ที่ว่าเดินทางมาโดยตรงเพื่อจะมาสัมผัสแล้วก็มาถ่ายทอดเรื่องราวของเรือพระที่นั่งสู่สายตาชาวโลกอีกตื่มครั้งหนึ่งนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละทุกคน กับคลิปที่บ่าวพิมอยากจะให้ทุกคนได้เบิ่งนะ นี่ก็ถือว่าซ้อมมา เขาก็บอกว่าซ้อมมา 6 เดือน เหลืออีก 1 เดือนก็จะจบภารกิจ แต่ว่านี่ก็อาจจะบ่ถึง 1 เดือนละ อาจจะแม่นท้ายเดือนนี่บ่นะ ประมาณวันที่ 20 กว่าๆ ที่บ่าวพิมรู้มาทุกคน และนี่ก็เป็นอีกตื่มสิ่งหนึ่งที่ว่าบ่าวพิมรู้สึกว่าได้ทำคลิปแล้วก็ภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวไทยหลายๆ ที่ว่าได้เผยแผ่เกี่ยวกับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยนะทุกคน กับช่องของคุณพิม อย่าลืมทุกคน เดี๋ยวไวๆนี้บ่าวพิมจะตั้งช่องสำรองไว้นะทุกคน จะมีช่องสำรองของคุณพิมเวอร์ชัน 2 นะ เดี๋ยวรอถ้าให้ทุกคนติดตามก็แล้วกัน เดี๋ยวบ่าวพิมอาจจะตั้งไวๆนี่แหละ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ ทุกคนที่ว่าอยู่กับช่องของคุณพิมจนจบนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ว่าติชมบ่าวพิมเข้ามา เดี๋ยวบ่าวพิมก็จะพยายามพัฒนาในการทำคลิปของตัวเองต่อไปนะทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อ